สวัสดีค่ะ Stationery Cafe Channel นะคะ เรามาต่อกับคลิปที่แล้วเนาะเป็น อี พี สอง นะคะ ของที่เปิด Diary ดูลาย Diary ข้างในของ San-X นะคะ เล่ม เอ้ย ไม่ใช่เล่มสิ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย อี พี หนึ่ง เราพูดถึงเล่มเล็กสุดไปนะคะ ต่อมา อี พี นี้เราก็จะเป็นเล่มใหญ่ขึ้นมาเป็นเล่ม บี หก ค่ะ นี่เราจะวางเทียบให้ดูว่าขนาดมันต่างกันประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ขนาด บี หก นะคะ บี หก ขนาดประมาณไหนก็นี่ นี่ อันนี้ Energel นะคะ ประมาณนี้ นี่ Jetstream ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ พอเห็นภาพเนาะนี่ปากกาขนาดทั่วไปเลยเลยนะคะ Corretto ค่ะ แล้วก็มี ก็เนี้ยประมาณนี้สารสาประมาณนี้ใช้ได้ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะ อืม เรามาเปิดกันเลยดีกว่าอ๋อขอแวะบอกนิดนึง บี หก มีสองรุ่นนะคะ เป็นรุ่น Monthly กับรุ่น Weekly นี่ มีสองแบบ แต่ลายข้างในจะคล้ายๆกันนะคะ Weekly เขาจะเนาะเขาก็จะมี Weekly มาเพิ่มใช่ไหม ส่วน ส่วน Monthly ก็แค่ Monthly เนาะ แล้วคลิปนี้เรามาเปิดลิลักคุมาก่อนละกันนะคะ ลิลักคุมาก็มีสองปกค่ะ แต่ข้างในเหมือนกันนะ ขอบอกเลยข้างในเหมือนกัน นี่ก็คือมีเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นอะไรนะ มีที่เสียบบัตรเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราปรับแสงให้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวมองไม่เห็น ประมาณนี้นะคะ โอเค เหมือนกันเลยค่ะ ก็เราก็จะมีเป็น calendar เหมือนเล่มที่แล้วเนาะ ลายเหมือนกันอาจจะปรับเปลี่ยนที่ layout นิดนึง เพราะว่าขนาดมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยค่ะ อันนี้เล่มเล็กเมื่อกี้เนาะที่เราเปิดกันไปแล้วใช่ไหมคะ calendar แล้วก็ yearly plan เอา yearly plan คนละลาย calendar ก่อน calendar ประมาณนี้นะคะ สลับกัน โอเค calendar เป็นน้องหมีตัวนี้ อันนี้เป็นน้องนก อันนี้นะคะ ส่วน yearly plan เป็นน้องนก คีโรโทริเนาะ ส่วนนี้เป็นน้องหมี <laughs> ประมาณนี้ค่ะ อะไรข้างในนะคะ นี่เรามา นี่ เดือนสิบ ก็ประมาณนี้ ลายคล้ายๆกันเนาะ แต่อาจจะปรับตรงที่แบบข้างล่างเป็นเส้นสี เส้นมีเส้นตะแคงเพิ่ม แต่อันนี้เป็นสีเรียบๆอะไรประมาณนี้ แต่คือลายส่วนใหญ่ก็จะประมาณเดียวกัน แล้วก็มีปรับ เพราะว่าขนาดเล่มมันใหญ่กว่านะคะ เพราะฉะนั้นตัวเมนหลัก ตัวลายหลักเนี่ยมันก็เหมือนเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนเนี่ยน้องหมีย้ายมาทางขวานิดนึง แล้วก็เพิ่มของน่ารักกุ๊บกิ๊บเพิ่มขึ้น นี่มีน้องอะไรนะค้างคาวมาบินอะไรอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ค้างคาวมาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ตรงนี้กลายเป็นน้องผีแทน ประมาณนี้เนาะ ได้อยู่เนาะนะคะ นี่เดือนสิบนะคะ อันนี้เดือนสิบเอ็ดค่ะ เดือน สิบสอง แล้วมานี่เดือนหนึ่งน้องงู <laughs> อ๋อ ตรงนี้ เล่มมันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเพิ่มแบบสามสิบเอ็ดวันเขาให้ใส่ทั้งเดือนได้เลยเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมัน เนาะเล่มเขาเล็กแค่นี้เอง นี่ไงเขาใส่ได้แค่นี้นะคะ อันนี้ใส่ได้ทั้งเดือนเลย อันนี้เส้นข้างๆมีแค่นี้เองนะคะ เปรียบเทียบให้ดูลายประมาณนี้ เนาะต่างกันนิดๆหน่อยๆย้ายซ้ายย้ายขวาเนาะ นะคะ <laughs> ได้อยู่เนาะ นี่ค่ะ เดือนสอง แล้วก็นี่เดือนสาม นะคะ เดือนสี่ค่ะ เมษาเนาะเดือนห้า เดือนหก นะคะเดือนเจ็ด เล่น banana boat อะ ญี่ปุ่นเขาก็มี banana boat นะ นี่ น่ารักดี น้ำไม่เท่ากัน <laughs> นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบค่ะ น้องผีเนาะ เดือนสิบเอ็ดนะคะ ลิลักคุมาชอบตัวไหนกันเอ่ย เดือนสิบสอง ที่จริงเราชอบตัวน้องหมีตัวนี้นะ ตัวหมีสีน้ำตาล <laughs> น้องมีขนที่หน้าอก <laughs> ดูสิ นี่น่ารักดี นะคะ เดือนหนึ่งค่ะ เดือนสองค่ะ แล้วก็เดือนสาม ของปีสองพันยี่สิบหกนะ แล้วก็จบเป็นกระดาษจดนะคะ หน้าว่าง มีให้หนึ่งลายถ้วน อืม นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็น address นะคะ address แล้วก็เป็น ไอ พี password ไอ ดี password นะคะ เหมือนกันค่ะ เป็นเบอร์ติดต่อฉุกเฉินของญี่ปุ่น แล้วก็ซึโบะมัปปุ เออ กดจุด กดจุด <laughs> เหมือนกันค่ะ ตารางอายุตารางวันเนาะ ก็มีตารางนี้ด้วยนะ ราศี นะคะ แล้วก็มีนี่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ปะ ตารางแผนที่อะไรนะ subway รถไฟ ของญี่ปุ่นนะ แล้วก็ personal data แล้วก็จบค่ะ ไม่มีที่เสียบดินสอเหมือนกัน เนาะลิลักคุมะเล่มแบบ monthly นะคะ มีสอง ลายปก สองปก แต่ข้างในเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นน้องซูมิโกะสองลายนี่ค่ะ ซูมิโกะสองอันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้ดูนะคะ เหมือนกัน นะข้างใน นะคะ นี่ calendar ค่ะ เนาะเรามาเปิดเล่มเล็กเมื่อกี้เนาะเล่มเล็กเมื่อกี้นะ <laughs> calendar ต่างกันนิดนึงนะคะ calendar นะคะ yearly plan นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดือนหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่สิเดือนสิบ เดือนสิบของปีนี้เนาะซื้อไปวันนี้ได้ใช้เลยนะคะ เดือนสิบ ก็ประมาณนี้นี่ข้างล่าง นะคะ เดือน เดือนสิบเอ็ดค่ะแล้วก็เดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง ปีใหม่ ใส่น้องหัวงูด้วย อันนี้ก็นี่เป็นอินเดียอะไรนะ เป่าปี่แล้วมีงูเลื้อยขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ นะย้ายซ้ายกลับซ้ายขวานิดนึงนะคะ แล้วก็มีแบบปรับนิดหน่อยอันนี้งูนอนเนาะ อันนี้งูน้องน้องเขาลุกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือยังเป็นทีมเดียวกัน แต่ว่าปรับนิดหน่อย นะคะของซูมิโกะนะ เนาะเดือนสามเอ้ยเดือนสองหายไปไหน เดือนสองค่ะ เดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนห้าก็น่ารักนะ มาเปิดเทียบดู นี่ค่ะ เนาะเป็นทีมเดียวกันเป็นใส่ชุดเดียวกันแต่ว่ากราฟิกไม่เหมือนเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เนาะเดี๋ยวเราเปิดรัวๆเลยนะเดือนหกค่ะ เดือนเจ็ด นะคะเดือนแปด เดือนเก้าเดือนสิบ นะคะฮาโลวีนค่ะ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองหนาวแล้วเนาะเดือนสิบเอ้ย <laughs> ไม่ใช่เดือนสิบสามสิเดือนหนึ่งปีสองหกค่ะ แล้วก็เดือนสองแล้วก็เดือนสาม นะคะแล้วก็นี่ค่ะเป็นกระดาษจดลายเดียว ลายเดียวนะ ประมาณนี้นะคะก็เป็น address ค่ะ แล้วก็นี่ ไอ ดี password แล้วก็เป็นนี่เหมือนกันเลยกดจุด ตารางเดือนตารางวันเอ้ยตารางวันเกิดนะคะแล้วก็นี่แผนที่รถไฟ แล้วก็จบประมาณนี้ค่ะ จบที่ซูมิโกะ กับเรลัคคุมะที่เป็น อะไรนะ บี หก นะคะ monthly นะคะ มาดู weekly กันดีกว่า weekly ก็คือเขาก็จะเพิ่มช่วง weekly มาให้ใช่ไหมดูความหนาของ เล่มมันต่างกัน สองเท่าเนาะสองเท่าได้มะสองเท่าได้เนาะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะเราก็จะเปิดรัวๆเลยนะ weekly เนี่ยมีแค่สอง มีแค่เล่มละลายเอ้ยลายละเล่มนะคะมีลิลักคุมะงูหนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งเล่มแล้วก็มีซูมิโกะงูนะคะ คราวนี้เรามาเปิดซูมิโกะก่อนละกันเนาะ ก็ basic เขาก็จะเหมือนกันนะคะ มี เอ่อ calendar มี มี yearly แล้วก็เป็นเดือนแต่ของแต่ละเดือนนะคะ เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง ของปีนี้เนาะ แล้วเรามาเน้นใหญ่ที่นี่ เดือนสิบสอง สัปดาห์สุดท้ายจะเป็น weekly ให้แล้วค่ะ เป็นหน้า weekly แล้วก็เป็นหน้าจดว่างหนึ่งอันนะคะ นี่คือ step ของเขาเนาะ อืม อืม ไม่ใช่สิ เดือนสิบเอ็ด week สุดท้ายกับเดือนสิบสองทั้งเดือน เออ พูดผิดพูดผิด <laughs> นะคะ งงงง โอเค แล้วก็นี่เริ่มที่เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหน้าปกเขาก็จะเป็นหน้าปกฝั่งขวา แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรนะ ที่บอกว่า เออ เป้าหมายของปีนี้แล้วมี check box ให้ด้วย แล้วก็เดือนหนึ่ง อะไรโยเทแบบกำหนดการของเดือนหนึ่งว่าสมมตินะสมมตินะ เราทำฟันเช็คอย่างอะไรประมาณนี้เนาะ ที่สำคัญสำคัญเนาะ เช่น เดือนหนึ่งเรามีต้องมีทำฟัน มีนัด <laughs> แอดมินอายุเยอะแล้วเนาะ ในอายุเยอะแล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบว่านัดตรวจสุขภาพประจำปีอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ check box ไปนะคะ แล้วก็มี memo มีจดเล็กๆน้อยๆค่ะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> แบบเดือนหนึ่งอะถ้าเป็นเราวัยรุ่นหน่อยก็จะแบบเที่ยวเที่ยวทะเลกับเพื่อนนัดไว้อะไรอย่างนี้เนาะ ส่ง thesis อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเรามีกำหนดการไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ แล้วก็นี่คือเดือนหนึ่งก็เป็น เออ yearly เออ เป็นไม่ใช่สิ เป็น monthly นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆ นี่ให้ทั้งเดือนนะ แล้วก็ต่อด้วย นี่มันก็จะเป็น weekly เลยนะคะ เราเพิ่มตรงนี้ล่ะ เนาะ หน้าของแต่เนี่ยมันเพิ่มตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กราฟิกลายก็จะเป็นธีมเดียวกับของแต่ละเดือนเนาะ อันนี้ลายยังเป็นลายของปีใหม่อยู่ใช่ไหม ลายพวกนี้ก็จะเป็นน้องซูมิโกะใส่ชุดงูอยู่นี่ น่ารักดีนะคะ เนาะ เดือนสองก็จะเป็นหน้าปกนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นนี่เหมือนกันของกับ monthly เนาะ พอจบ monthly ปุ๊บเราก็จะเป็นหน้าของ weekly ประมาณนี้ค่ะ ทำเสียงตื่นเต้นประมาณนี้ค่ะ เนาะ เดือนสามนะคะ ก็เป็น weekly เอ้ย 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 เป็น monthly นะคะ แล้วก็นี่เป็น weekly นะคะ พิมพ์สีสี พิมพ์ full color ทุกเล่ม ทุกหน้า ทุกแผ่นนะคะ ก็น่ารักดี จดแล้วก็เนาะสบายใจด้วยความน่ารัก คือกระดาษมันน่ารักอย่างนี้อยู่แล้วงานเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเนาะ ไม่ต้องมาหาสติกเกอร์แปะแล้วเนาะ มันน่ารักอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นเดือนห้าเนี่ย week เขาขึ้นที่วันพฤหัสใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยเขาก็จะเป็นกราฟิกบางใหญ่ๆนิดนึง เพราะว่าเดือนสี่เขาจดตรงนี้ได้แล้วเนาะ เนาะเดือนสี่เขาจดตรงนี้ไว้เนาะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> ได้นะคะ เนาะประมาณนี้ น่ารักดีน้องหมี น้องหมีขาวนะคะเดือนหกค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เดือนเจ็ด อาโลฮาฮาวายมากมาย <laughs> น่ารักดีค่ะ เดือนเจ็ดนะ โอ้ มีอันนี้ให้ด้วยที่คั่นนะคะ มีที่คั่นให้สองเส้นนะคะไว้คั่น weekly กับคั่นเดือนเนาะ อืม ดีเลย เล่มอื่นๆไม่มีเนาะเพราะเราบางกันนิดเดียวไม่ต้องมี เนาะ <laughs> นี่ค่ะเดือนแปดค่ะ บางทีก็ไม่ได้ใช้เนาะที่คั่นบางทีเราก็แบบ ซื้อที่คั่นที่เราชอบมาใช้เองเนาะ เดี๋ยวนี้มีทำออกมาเยอะเลยค่ะแบบพวก คลิปหนีบที่ทำด้วยกระดาษอะไรประมาณนี้เนาะ Post-it ที่ทำเป็น index ได้อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ เขาสติกเกอร์สำหรับแต่ง แต่งทำ planner อะไรประมาณนี้ลองหาซื้อดู เก๋ๆเยอะแยะเลยประมาณนี้ค่ะ เดือนสิบ เนาะตอนนี้เดือนสิบที่ญี่ปุ่นก็อากาศเริ่มปีนี้ร้อนนะเดือนสิบเอ็ดนะคะปีนี้ร้อนกว่าทุกปีที่ผ่านมา เขาว่ากันว่าก็ตอนนี้เดือนสิบมาเท่าตอนที่อัดวิดีโอตอนนี้นะคะ มันมากลางเดือนแล้วอะยังร้อนอยู่เลยแต่ตอนเช้าๆกับตอนดึกๆนี่หนาวนะ แต่กลางวันก็วันไหนแดดออกก็ยังร้อนเหงื่อแตกเหมือนเดิมอยู่นะคะ อยู่ดีๆรายงานสภาพอากาศมาเดือนหนึ่งของปีสองหกนะคะพอเดือนหนึ่งพอปีเป็นปีสองหกแล้วเนี่ยก็เหมือนกับปีสองสี่ปีนี้เนาะมันจะมีแค่ monthly นี่ นะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็เป็นหน้าจดว่างหน้าฟรีนะคะแล้วก็เป็น address ค่ะ แล้วก็เป็น ไอ ดี password แล้วก็นี่กดจุดเนาะ จบประมาณนี้ personal data นะคะจบที่ ซูมิโกะ นะคะลิลักคุมะก็เหมือนกันเอออะไรนะ pattern เดียวกันนะคะ ที่ก็มี calendar เนาะ yearly แล้วก็มาตามที่เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง นะคะ ที่มีแต่ monthly เพราะมันยังเป็นของปีนี้อยู่นะคะแต่เดือนสิบสองเนี่ยเขามี weekly ให้ด้วยเนาะนี่ นะคะ แล้วก็ตามด้วยเดือน หนึ่งปีสองห้า format เหมือนกันก็คือมีโมคุโยมีเป้าหมายของเราปีนี้มี กำหนดการแผนการ กำหนด ธุระของเราอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเมโมนะคะ เดือนหนึ่ง <laughs> ใส่ชุดงูเขาก็น่ารักดีนะ ญี่ปุ่นก็ทำงูออกมาน่ารักดี นี่นี่งู ปีงูเล็กนะคะ มีดารุมะด้วย เนาะก็ weekly ของแต่ละอันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดรัวๆเลยเนาะ นะคะ มีภูเขาไฟฟูจิด้วย เดือนสองค่ะ เดือนสอง นะ เดือนสอง แล้วก็เป็น weekly นะคะ ก็จดยังจดได้เยอะอยู่นะ อืม แนนว่าคุ้มที่ซื้อไป เอาลืมบอกราคา อันนี้ราคา สองพันสองร้อย เยนนะคะ อืม สำหรับ จด เล่มก็ไม่ได้แบบว่าหนักมากนะ พกใส่กระเป๋าได้ถ้า อืม เนาะ ไม่ได้หนักแบบ ถือไม่ไหวอะไรประมาณนี้ นะคะ อันนี้เดือนสี่ ถ้าถือไม่ไหวแน่ว่าจะเริ่มเล่มที่เป็นแบบ เอ สี่ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> แบบใหญ่จัง กระเป๋าต้องเป็นกระเป๋าแบบ โทสแบ็กแล้วนะอะไรประมาณนี้ เนาะ นี่เดือนห้าค่ะ เดือนห้าทำ <laughs> ชาหั่ง เอ่อ ข้าวผัดนะคะ นี่อาหารจีน พวกข้าวผัดอะไรพวกนี้เขาอยู่ญี่ปุ่นอยู่หมดอาหารจีนล่ะ ข้าวผัดราเมง เนาะ อืม นะคะ เดือนหกค่ะ ไปปารีสเนาะ ประตูชัย น่ารักดี <laughs> นะคะ เดือนหกนะคะ นี่ ต่อไปเดือนเจ็ดนะคะ เดือนเจ็ด เดือนเจ็ดอากาศร้อนเนาะเล่นนี่เล่นดอกไม้ไฟ เดือนเจ็ดเดือนแปด เดือนแปดก็นี่ นะคะ ไปอควาเรียม <laughs> สัตว์น้ำ ใต้ทะเล นะคะ คอลเลกชันสัตว์น้ำใต้ทะเลของเขาก็น่ารักดีนะ นี่เดือนเก้าค่ะ เล่นกีฬาเนาะ นี่ค่ะ วอลเลย์ ปิงปอง รักบี้ อันนี้อะไรเอ่ย เชียร์กีฬา นี่ถือปอมปองเนาะ นะคะ นี่ตีเทนนิส ได้เหรียญ <laughs> เดือนสิบค่ะ น้องผี นะคะ นี่กิตสึเนะแปลงกายได้เนาะ นินจา แดคูน กระปะ ซอมบี้ <laughs> เดือนสิบเอ็ดค่ะ กินมันเผาเนาะ เดือนสิบเอ็ดกินมันเผามันม่วงเขากำลังออกมาเยอะเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดือนสิบสองก็คริสต์มาสเนาะ ประมาณนี้นะ ค่ะ แล้วก็เดือนหนึ่งปีสองหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็มีแค่ monthly เนาะ เหมือนกัน format เหมือนกัน แล้วก็เป็นหน้าว่างนิดนึง อันนี้นิดนึงจริงๆ แล้วก็เป็น address ค่ะ แล้วก็ ไอ พี ไอ ดี password นะคะ แล้วก็นี่กดจุด เนาะ ประมาณนี้เหมือนกัน แล้วก็ personal data จบที่ weekly ของขนาด บี หก นะคะ weekly บี หก เนี่ย สองพันสองร้อย เยน นะคะ แล้วเราก็มาต่อ อันนี้ไปไวๆเลยเนาะ เหลืออีกสอง สองเล่มเอง เราก็มาต่อที่ขนาดใหญ่สุดของเขานะคะ ขนาด เอ ห้า เล่มใหญ่สุดของ San-X นะคะ มีแค่ monthly นะคะ แล้วก็มีแค่สอง สองปกเองเนาะ ขออนุญาตเข้า เข้า เข้า เข้าจอนี่ประมาณนี้นะคะ เล่มใหญ่สุด เขาบอกว่า ฮิรากิยาซุย มี index ให้ด้วยนี่ เขาบอกว่ากางง่าย โอ้ มันกางได้ง่ายจริงเนาะ แล้วก็เล่มนี้พิเศษตรงที่มี index ให้ด้วยนะคะ มี index ของแต่ละเดือนให้ด้วย อ่ะ เดือนหกอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องมาแปะ index เองเนาะ เดือนเก้านะคะ เรามาเปิดเลยละกันเนาะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ อ่ะ เอ ห้า ขนาดประมาณนี้ เทียบกับสารสาประมาณนี้นะทุกคน สารสากับ เอเนเจล ประมาณนี้ แท่งมันเท่ากันเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เริ่มที่ เหมือนกันเนาะ เริ่มที่ปฏิทิน แล้วก็เริ่มที่ yearly plan เดือนสิบค่ะ ดีตรงที่เขาแบ่งครึ่งไว้ให้ด้วย เผื่อเราจะแยกเป็น private กับงานเนาะ ช่องบนเป็นงานเนาะ วันนี้ฉันต้องส่งรายงานหัวหน้าภายในเที่ยงนี้ แล้วก็ตอนเย็นเราปาร์ตี้กับวันเกิดเพื่อนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แบ่งช่องได้ หรือว่าถ้าเป็นทีมแม่ๆก็คือแบ่งช่องธุระตัวเองกับธุระลูกอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ของครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ เท่าที่เห็นกันใช้กันนะ แนนก็ใช้แบบนี้ค่ะ แบบแบ่งครึ่งเนาะ แบ่งครึ่งสาม <laughs> ธุระตัวเอง ธุระครอบครัว แล้วก็ธุระลูกอะไรประมาณนี้นะคะ นะ เดือนสิบนะคะ แล้วก็มีหน้าจดให้ แล้วก็เดือนสิบเอ็ดค่ะ อันนี้ยังเป็นปีสองสี่อยู่นะ แล้วก็เป็นหน้าจดให้ แล้วก็สิบสอง อุ๊ปส์ สิบสองค่ะ แล้วก็เป็นหน้าจดให้ แล้วก็เริ่มปี เริ่มเข้าปีหลักของเราและปีสองห้านะคะ ปีงู มีตรงนี้ให้ด้วยนะ เออ ของแต่ละเดือนเนาะ จดแยกออกมา แล้วก็เป็นหน้าจดหน้าว่างให้นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ นี่ สอง เดือนสองนะคะ แล้วก็เป็นหน้าว่างให้ ลายค่อนข้างจะเรียบง่าย ผู้หญิง ไม่ไม่ใช่ผู้หญิงสิ เรียบง่ายแบบโอจิสึกุ อืม แบบผู้ใหญ่นิดนึง เราว่านะ <laughs> แต่ก็เด็กๆก็ใช้ได้แหม เราก็ไม่ได้ลาย คือแบบว่าน้องไปกางอย่างนี้ที่ออฟฟิศบางทีบางคนเขาก็เขินใช่ไหม แต่อันนี้ลายก็แบบเรียบง่ายเนาะ ไปกางที่ออฟฟิศได้ไม่เป็นไร หัวหน้าอาจจะถามบ้าง แต่ก็เนาะของเราเนี่ยเงินเราซื้อ <laughs> ไม่แคร์นะคะ ไม่ได้ยุยงนะ แต่ว่าชอบอันไหนก็ใช้ไปเหอะ อพอดีเราเห็นเพื่อนที่ญี่ปุ่นแบบพกสองเล่มอะไรเงี้ยสำหรับออฟฟิศอันนึงจะแบบปกหนัง <laughs> ส่วนใช้ชีวิตประจำวันก็จะเป็นแบบลายการ์ตูนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งบางทีเราแบบแยกทำไม ไม่เข้าใจ แต่เราก็เข้าใจเขานะ นั่นแหละค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ โอมีเส้นให้ มีอันนี้ให้ด้วยนะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่คั่นหนังสือให้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอเดือนหนึ่งปีสองหกหนึ่งสองสามเนี่ยไม่มี index ให้แล้ว ก็มีไว้จดโยเตมีจดคิวจดอะไรนะตารางงานนิดหน่อยให้เรา แล้วก็ข้างหลังหน้าว่างเยอะมาก แล้วก็เหมือนกันค่ะ address ไอ พี ไอ ดี password พูดผิดอยู่เลยเลย แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์สาฉุกเฉิน แล้วก็กดจุด กดจุดนี่ต้องมีนะคะ ลดลดความเครียด <laughs> นี่นะคะ หน้าของแต่ละเดือนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เออโมคุโยเอ้ยอะไรนะ เป้าหมายของเราแต่ละเดือนแล้วมี check box ให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอะไรนะ แผนที่นะคะ รถไฟ แล้วก็ personal data ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเล่มใหญ่สุดนะคะของซูมิโกะคุราชินะคะ ต่อไปก็เป็นเอ่อริลัคคุมะค่ะ เหมือนกันค่ะ เป็น index นะคะ แล้วก็ format ข้างในก็ประมาณเดียวกันค่ะ นี่นะคะ มี calendar ค่ะ ลายจะแบบว่าค่อนข้างจะ อืม ผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ นี่เป็น yearly plan ออกจะค่อนข้าง simple เรียบร้อยนะคะ นี่ลายง่ายๆ เรียบๆนะคะ แบ่งครึ่งของวันให้ด้วย บางคนอาจจะแบ่งเป็นเช้ากับกลางวันก็ได้เนาะ ครึ่ง เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ปีให้จดของแต่ละวันได้เลยนี่นะคะ เนาะ หน้าแล้วก็มีหน้าจดนะคะ นี่เดือน สิบเอ็ด ค่ะ ของปีนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นหน้าว่างให้จดนะคะ นี่ลายก็ประมาณนี้นะคะ เดือน สิบสอง ค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เดือนหนึ่ง แล้วก็มี index ให้ด้วยก็คือเดือนหนึ่งปุ๊บเนี่ย เดือนของแต่ละเดือนนะคะ ก็จะเป็นหน้าว่างให้จด แล้วก็เป็นนี่เราก็จิ้มตรง index ตรงนี้เลยก็ได้ง่ายดีนะคะ นี่นะ แล้วก็หน้าว่างนะคะ เดือนสามค่ะ หน้าว่างลายก็จะคล้องจองคล้องกันนะ นี่ เดือนสี่นะคะ น่ารักดีเรียบๆเลยจดได้เยอะมากเลยนะคะ เดือนห้าค่ะ นี่ เดือนหกค่ะ นะ เดือนเจ็ดนะคะ เดือนแปดนะคะ เดือนเก้าค่ะ แล้วก็เดือนสิบนะคะ เดือนสิบเอ็ดค่ะ เฮ้ย <laughs> เดือนสิบเอ็ดนะคะ เนาะ เดือนสิบสอง นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ต่อกัน แล้วก็เดือนหนึ่งปีสองหก เดือนหนึ่ง สอง สาม ปีสองหก จะไม่มีหน้าว่างให้แหละนะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็เป็นหน้า หน้าว่างท้ายเล่มเนาะ เส้นตารางให้หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ address ไอ ดี password นี่พูดไม่ผิดแหละ แล้วก็เป็นกดจุดนะคะ แล้วก็พวกตารางวันเกิด ตารางอายุ แล้วก็สิ่งที่ให้ซองญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ มีเป้าหมายของปีนี้ ปีนี้อยากทำอะไร แล้วก็ให้คะแนนตัวเอง แล้วก็เป้าหมายของแต่ละเดือนนะ มี check box ให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตารางรถไฟของญี่ปุ่นเนาะ ยัวเยียมากมายนะคะ แล้วก็ personal data ค่ะ ประมาณนี้ จบ จบทุกขนาดเนาะ ถ้าดู อี พี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง กับสอง เนี่ยก็จะอะไรนะ ก็จะเห็นว่ามันมีขนาดนี้นะคะ เล็กสุด เดี๋ยวเราวางให้ดูแล้วกัน อันนี้ขนาดใหญ่สุดของ อันนี้ขนาด เอ ห้า เนาะ ใช่ เอ ห้า นะคะ เอ ห้า ของ San-X เนาะ แล้วมันก็ตามมาด้วย บี หก นะ บี หก monthly นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแบบ weekly ด้วย มี weekly เล่มอ้วน เล่มหนาหน่อยนะคะ ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเล่มเล็กสุดค่ะ นี่เล่มประมาณนี้เนาะ มีซูมิโกะสองลาย ลิลักคุมะสองลายค่ะ ลิลักคุมะสองลาย แล้วก็ตามมาด้วยแบบ pocket ขนาดเดียวกัน แต่มี pocket เพิ่ม ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนครบทุก episode เนาะ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างก็อย่าว่ากัน เราจะไม่หยุดกล้องนะคะ <laughs> แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้รีวิวอะไร หรือว่าอยากให้ชวนคุยอะไร หรืออยากให้หาอะไรมาเนี่ย ถ้าแนนหาได้แนนจะหามารีวิวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ